บ้านเราเองให้ความสำคัญมากนะคะเรื่องของการปราบปรามบรรดาพวกแก๊ง call center สแกมเมอร์เนี่ยนะคะซึ่งทางกมธ.มีการจี้รัฐในการเร่งจัดการหัวหน้าแก๊งคอลเบนจามินนะคะหลังจากที่นายชัยชนกมีการแฉบอกว่ามีการให้สินบน 40 ล้านบาทก็เลยฉะนะคะว่าทั้งอนุทินธรรมนัสเนี่ยหายตัวในช่วงการอภิปรายถ้าบริสุทธิ์ใจเนี่ยต้องออกมาเคลียร์นะคะไม่ใช่ปล่อยให้รัฐมนตรีดีเนี่ยแบกรับคนเดียวขณะที่ด้านนายชัยชนกเนี่ยสั่งสอบนะคะสั่งสอบที่ตัวเองแฉสินบน 40 ล้านยันเอาผิดตามกฎหมายถึงที่สุดค่ะ นายรังสิมันต์โรมรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะคะในฐานะประธานคณะกรรมาธิการสภาความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนกล่าวถึงกรณีที่นายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีดีระบุบอกว่ามีผู้ติดต่อเสนอเงินให้เดือนละ 40 ล้านบาทเพื่อไม่ให้จับแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์แล้วก็เว็บไซต์หลอกลวงนายชัยชนกไม่ควรจะเงียบเพราะว่าการเงียบเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลที่นำโดยนายอนุทินนะคะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีดีไม่เอาจริงเอาจังกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เบื้องต้นเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงไม่ใช่ fake news นะคะจึงควรใช้โอกาสในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้สิ้นซากซึ่งสิ่งที่ตนได้อภิปรายในสภาและฉายภาพให้เห็นนายหน้าซึ่งทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับสมเด็จฮุนเซนและทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยรวมถึงยังมีความสนิทกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกและเชื่อว่าร้อยเอกธรรมนัสก็เป็นพยานปากสำคัญในการให้ข้อมูลจึงต้องดูเส้นเงินเพื่อนำไปสู่การปราบปรามหัวหน้าขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์หากหัวขบวนถูกทำลายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติก็จะถูกทำลายด้วยเช่นกันหากจะหวังแค่การปราบปรามในเรื่องของบัญชีม้าหรือว่าการจับตัวเล็กตัวน้อยก็จะแก้ปัญหาไม่จบตนเนี่ยนำข้อมูลมาป้อนให้ขนาดนี้แล้วเนี่ยนะมีหัวหน้าขบวนสำคัญเป็นใครบ้างก็ควรจะเร่งทำในเรื่องนี้ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามนะคะว่า ผู้ที่เสนอเงินเดือนนะคะเดือนละ 40 ล้านบาทเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเล็กหรือไม่คุณรังสิมันต์บอกว่าคงไม่ใช่หรอกโดยธรรมชาติของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยเป็นเครือข่ายที่มีหลายคนและหากมีการติดสินบนจริงคงไม่ใช่แค่รัฐมนตรีคนเดียวแน่นอนอาจจะมีเงินถึงหมื่นล้านเพื่อติดสินบนในส่วนอื่นดังนั้นควรจะถือโอกาสในการปราบปรามและเล็งไปที่หัวขบวนต้นต่อซึ่งเป็นปัญหาและไปถึงรากที่มีความเกี่ยวข้องกับการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างอื่นเช่นบริษัทใหญ่ที่มีความพยายามในการฮุบหุ้นบริษัทไทยต้องไปดูนะคะว่าเป็นเงินของกระบวนการ call center หรือไม่ซึ่งตนเนี่ยได้อภิปรายในเรื่องดังกล่าวร้อยเอกธรรมนัสก็หายจากบนบัลลังก์แต่มาประชุมครม.นัดพิเศษที่สภาได้ ซึ่งหมายความว่านะคะจริงๆอยู่ในสภาใช่ไหม แต่ไม่ได้มาชี้แจงในที่ประชุมเช่นเดียวกับนายอนุทินก็หายตัวไปในเวลาเดียวกันตนคิดว่าอย่าทำให้รู้นะคะว่ารู้เรื่องนี้กับเขาด้วยหากบริสุทธิ์ใจและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้ใช้อำนาจรัฐในการปกป้องนะคะนายเบนจามินต้องสร้างความกระจ่างในเรื่องนี้เมื่อถามว่านายอนุทินได้โยนให้นายชัยชนกชี้แจง คุณรังสิมันได้ฟังแบบนี้ก็เลยบอกว่าเอาจริงๆนะเรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าที่รัฐมนตรีดีจะชี้แจงจะต้องดูเส้นทางการเงินมีหน่วยงานอาทิปปง.รวมถึงกรต.เรื่องนี้ไม่ใช่แค่คดีภายในประเทศซึ่งหากมันเป็นเรื่องจริงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องระดับโลกเพราะว่าเราเนี่ยกำลังเห็นปรากฏการณ์ที่กลุ่มทุนนะคะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนำเงินนับแสนล้านบาทมายึดชาติของเราเรื่องนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ต้องปราบปรามอย่างเด็ดขาดและเรื่องนี้จะส่งผลดีในการทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเนี่ยดีขึ้น เพราะผู้มีอำนาจของกัมพูชารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเศรษฐกิจการค้าปกติ ตราบใดที่เงินแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะขนาดประเทศไทยเนี่ยควรจะจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดและคนที่ควรจัดการมากที่สุดก็คือนายเบนจามินเนี่ยแหละ นายรังสิมันย้ำนะคะบอกว่าหากรัฐมนตรีดีไม่ทำอะไรก็อาจจะผิดกฎหมายด้วยเบื้องต้นในวันนี้กมธ.ความมั่นคงจะมีการพิจารณาในเรื่องนี้โดยตรงเพราะมีการเชิญนายอนุทินที่ดำรงตำแหน่งทั้งสองตำแหน่งมาชี้แจงแล้วก็หวังนะคะหวังว่าจะร่วมมือเรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เรื่องลับทุกคนรู้จักกันหมดก็แปลกดีที่ทุกคนพากันเงียบขนาดนี้เรื่องนี้คือเรื่องเร่งด่วนนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าจะมีการเชิญร้อยเอกธรรมนัสมาชี้แจงด้วยหรือเปล่าคุณรังสิมันบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะมันมีอีกหลายรอบตอนนั้นมีข้อมูลว่าร้อยเอกธรรมนัสนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้แต่ขอเอาหน่วยงานตัวตั้งก่อนและสาเหตุที่ต้องเชิญนายอนุทินเพราะต้องดูหัวก่อนถ้าหัวไม่ขยับก็ยากต้องดูท่าทีของนายอนุทินว่าจะเป็นแบบไหนหากต้องการเอาจริงเรื่องนี้ก็จะแก้โดยง่ายกมธ.ก็อาจจะไม่ต้องออกแรงมากเกินไปเมื่อถามว่าจะมีการดำเนินการยื่นไปที่หน่วยงานอื่นอีกหรือไม่คุณรังสิมันบอกว่าขณะนี้กำลังรวบรวมข้อมูลนะคะและให้เป็นความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเราเนี่ยมีข้อมูลตั้งต้นแล้ว หากหน่วยงานขยับทันทีทุกอย่างมันก็จะจบหากหน่วยงานไม่ทราบอะไรเลยยังมาขอก็ต้องวางยุทธศาสตร์การทำงานอีกแบบหนึ่งขณะที่ทางด้านของนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีดีนะคะพูดถึงการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์โดยเฉพาะการติดต่อเสนอติดสินบนเดือนละ40ล้านบาทให้ละเว้นการปราบปรามและจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์และเว็บไซต์ผิดกฎหมายคุณชัยชนกบอกว่าได้สั่งการให้นายพัชระอนันตศิลป์ปลัดกระทรวงดีติดตามประเด็นข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวอย่างเร่งด่วนพร้อมทั้งรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้หากพบข้าราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่มีส่วนร่วมในขบวนการทุจริตรวมทั้งมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมออนไลน์พร้อมนะคะในการที่จะดำเนินการสอบสวนและเอาผิดตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดค่ะ